ยามาฮ่า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี รถที่ได้รับรางวัลการันตีระดับนานาชาติ และมาพร้อมกับออปชั่นระดับซูเปอร์ไบค์จะมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง New Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี มาพร้อมรูปลักษณ์อันดุดันกับรูปทรงสปอร์ตเปลือยที่ดูล้ำสมัย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวในสไตล์รถ Naked Bike ที่ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานขับขี่ในเมืองได้ด้วย จัดเต็มด้วยระบบเทคโนโลยีสำหรับการขับขี่อย่างครบครัน ใช้เครื่องยนต์ขนาด แปดร้อยเก้าสิบ cc สี่ จังหวะ สาม สูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อลูกสูบ มาตรฐานระดับ Euro ห้า ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่ เครื่องยนต์มีอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้า หรือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดที่ เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที กระบอกสูบมีความกว้าง เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ช่วงชัก หกสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร คลัตช์เป็นแบบเปียกชนิดหลายแผ่น ระบบจุดระเบิดแบบ ที ซี ไอ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตัวถังน้ำมันสามารถจุได้สูงสุด สิบสี่ ลิตร โดยคนที่เคยขี่รถรุ่นนี้จะรู้เลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถที่สามารถปลุกเร้าความตื่นเต้นขณะขับขี่ได้จริงๆ ยิ่งในตัวนี้มากับสเปคระดับพรีเมียมด้วย ทำให้การควบคุมเนี่ยมีความแม่นยำอยู่ในระดับเดียวกับรถซูเปอร์ไบค์เลย เรื่องงานดีไซน์ของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นั้นทำมาได้ดีจริงๆครับ ทำให้สามารถคว้ารางวัลดีไซน์ระดับโลก อย่างรางวัล Red Dot Award สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรางวัลการออกแบบระดับนานาชาติ โดยในตัวนี้จะมาพร้อมกับการออกแบบรูปทรงตัวถังใหม่ ที่เพิ่มความเหลี่ยมคมให้ดูบึกบึนขึ้น หน้ากากไฟหน้าก็มีความดุดัน ระบบไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน โดยไฟหน้าจะเป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์ที่อยู่บริเวณกึ่งกลาง เสริมด้วยชุดไฟ Daytime Running Light ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาในตำแหน่งที่ต่ำลงมา มีชุดไฟท้ายและไฟเลี้ยวที่โฉบเฉี่ยว ชุดเฟรมใช้แบบ diamond ที่ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรง เบาะนั่งออกแบบใหม่เป็นแบบแยกสองส่วนช่วยเพิ่มความอิสระในการขับขี่ มิติของตัวรถมีขนาดความกว้าง แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาว สองพันเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะ แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คอัพคู่แบบหัวกลับจากของ เค วาย บี ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร มีระยะยุบตัว หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยจะสามารถปรับตั้งความหน่วงของโช้คได้อย่างละเอียด ส่วนด้านหลังจะใช้โช้คอัพแบรนด์เนมแบบสปริงเดี่ยวของ Öhlins ที่มีระยะยุบที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร สามารถปรับตั้งค่า preload ได้ ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่พัฒนาให้มีน้ำหนักเบา ขณะที่ระบบเบรกด้านหน้ามาพร้อมกับดิสเบรกคู่ขนาด สอง ร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ปั๊มเบรกจาก Brembo Systema คาลิเปอร์เบรกแบบ Leading Mount สี่ ลูกสูบ ระบบเบรกหลังใช้ดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร เสริมความปลอดภัยด้วยระบบ เอ บี เอส วงล้อใช้ล้อแม็กสวมด้วยยาง tubeless หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที ที่ได้รับการอัปเกรดมาใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นที่ ห้า นิ้ว พร้อมแสดงรายละเอียดที่จำเป็นต่อการขับขี่ได้อย่างชัดเจนครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอัตราความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะทาง อุณหภูมิ หรือนาฬิกาเป็นต้น รวมไปถึงไฟแสดงสถานะต่างๆ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธและใช้งานโหมดการนำทางได้ ฟังก์ชันการใช้งานจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง หก โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมด street โหมด rain โหมด custom สอง โหมด และ track mode ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งค่าได้อย่างละเอียดราวกับรถที่ใช้ในสนามแข่งขันจริงๆ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีล้ำๆอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า หน่วยประมวลผล ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกน ระบบ Traction Control ป้องกันการลื่นไถล ระบบ Cruise Control ที่จะมาอำนวยความสะดวกเวลาเดินทางไกล ระบบ Assist Slipper Clutch ที่จะทำหน้าที่ลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ ระบบควบคุมล้อยก และ Quick Shifter ที่ทำให้สามารถสับเกียร์ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นต้น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี จะมาพร้อมกับสีใหม่ Icon Performance พร้อมให้เป็นเจ้าของในราคาแนะนำที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และนอกจากนี้ยังมี New Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่สนนราคาแนะนำที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท และนี่ก็คือตารางผ่อน ซึ่งตารางผ่อนนี้เป็นตารางผ่อนที่ทำให้ดูเพื่อจะได้กะได้ว่าต้องดาวน์และผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตารางผ่อนที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ลองไปขอกับผู้จำหน่ายเลยจะดีกว่า เพราะตารางผ่อนอาจจะแตกต่างกันออกไปตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลานั่นเอง ว่าแต่เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับรถรุ่นนี้บ้าง คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบรถบิ๊กไบค์ที่มาพร้อมกับออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ก็สามารถไปดูคลิป Yamaha Tracer ไนน์ จี ที Plus ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกมากมายไงล่ะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่างานจะเบาลงทันที เพียงพูดว่าทำไม่เป็น ใครที่คิดว่างานกำลังหนักอยู่อะลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่างงานแล้ว อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับผม